ออร่าคุณแม่จับเบลล่า อุ้มลูกสาวเพื่อนเวียร์ นาทีนี้ต้องมีเองแล้วค่ะ ถือเป็นอีกคู่รักของวงการบันเทิง ที่แฟนๆทั่วประเทศต่างลุ้นรอ อยากเห็นข่าวดีวันวิวาห์มากๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่า ราณี ซึ่งตัวของหนุ่มเวียร์บอกเลยว่าพร้อมเต็มที่ รอแต่ฝ่ายหญิงอยู่อย่างเดียว ในขณะที่สาวเบลเคยออกมายอมรับมีการพูดคุยกันบ้าง แต่คงไม่ใช่ระยะเวลาเร็วๆนี้ เพราะตารางงานแน่นมากทั้งคู่ แต่ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ ให้ชวนได้จิ้นกันไปก่อน เมื่อหนุ่มเวียร์ควงหวานใจเบลล่าไปเยี่ยมครอบครัวเพื่อนสนิทที่มีลูกสาวชื่อว่าเบลล่าเหมือนกัน โดยในคลิปเผยให้เห็นขณะที่สาวเบลล่าเจอหนูน้อยน่ารัก ลูกสาวของเพื่อนก็เลยอดใจไม่ไหว เดินตรงเข้าไปขออุ้มทันที ตอนแรกหนูน้อยก็ลังเล แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนโผล่เข้าหาอย่างไว งานนี้ต้องบอกเลยว่าตอนที่สาวเบลล่าอุ้มน้อง และยืนคู่กับหนุ่มเวียร์ เป็นภาพที่จินตนาการก็ผุดขึ้นมาว่าอยากให้ทั้งคู่ลงเอยกันไวๆ เพราะสาวเบลออร่าคุณแม่จับเฉิดฉายแล้วจริงๆ เอาเป็นว่าตอนนี้ซ้อมอุ้มลูกของเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ